If I was your girl.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าเรานะคะอยู่กับสองสาวอีกเช่นเคยค่ะ ใครๆที่เคยได้ดูคลิปจากช่องน้องอาชีไปแล้วนะคะ ก็คงรู้ดีว่าเนี่ยเป็นภาคต่อนะจ๊ะ
ใช่
อ่าแน่นอน
ค่ะ
หลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยเราพูดกันไปถึงเรื่อง4ชิ้นที่เราชอบที่สุดใน
ใช่
อืม
กระเป๋าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าสนใจมาใหม่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันดี
อืม
อืม
แนะนำตัวดีกว่า
ค่ะ ก็ชื่ออาชินะคะ มาจากช่องอาชิตาสเตชันค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่เดี๋ยวเราแนะนำให้
อืม
ใช่ค่ะ
เขิน
อันนี้เป็นอาเจ้ของเรานะคะ
เป็นคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะจ้าลูกๆจ้า
สวัสดีค่ะ ก็คือพี่นัทนะคะ พี่นัทเนี่ยเป็นเจ้าของรายการ Turn on Beauty ที่พวกเราเนี่ยทำรายการกันอยู่
ใช่
อืม
เป็นเกี่ยวกับความสวยความงามเห็นไหม
ค่ะ
ขนาดเจ้าของรายการยังสวยขนาดนี้
อืม
เป็นผู้มีพระคุณค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เจ๊ไปออกงานไง Sephora ไงเจ๊ก็ทนไม่ไหวเจ๊ก็อยากจะบอกคนอื่นบ้าง
อืม
ใช
ใช
เงี้ยเอ่อ
่
เพราะว่าเราไปงาน Sephora กันมา 3 คนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือน
อืม
Sephora เขาจะมีทำเป็นเว็บออนไลน์ขึ้นมา
ใช่
อืม
ทำให้แบบว่าเราสามารถเลือกซื้อของได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลา pre-order จากต่างประเทศอีกแล้วนะคะ
ใช่ในราคาที่เราจับต้องได้
ใช่ค่ะ ราคาที่เรียกว่าเป็นธรรม
เป็น
<laughs> แล้วก็จริงๆเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีขายเฉพาะใน Sephora นะ ก็คือเขาจะมีแบบเหมือนขายเฉพาะเว็บไซต์เท่านั้น
อืม
ใช่
ด้วย
ใช่เป็น limited ของเว็บไซต์
บางแบรนด์
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องน้อยใจกัน เพราะว่าน่าจะได้ของทั่วหน้ากันแน่นอนนะคะ
ได้กันทั่ว
อืมอืม
ใช่อ่ะมาเริ่มเลย
เอาเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่าเนาะว่าสินค้าที่จิ๋วรู้สึกว่าจิ๋วกับน้องอาชีแล้วก็พี่นัทเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามันน่าใช้
อืมน่าเป็นเจ้าของน่ะเออ
น่าโดน
น่าโดน น่าลองอะไรอย่างเงี้ย
และอยากจะบอกต่อให้เพื่อนๆต้องไปตำนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ
อย่างแรกเลยให้น้องอาชีก่อนนะ
ก็ของชีนะคะ อย่างแรกก็คงจะเป็นอันนี้ก่อนเลย เพราะว่าเราตั้งตารอกันมานานมากนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
Shimmering Skin Perfector ของ Becca ค่ะ
อืม
ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าแต่ก่อนมันไม่เคยเข้าไทยไง
ใช
จะต้อง
อืม
่
pre-order มาตลอดเวลา
อืม
แล้วก็คือพอคิดจะ pre-order หลายทีแล้ว มันจะมีเซตหนึ่งที่มันเพิ่งออกช่วงปลายปีที่มัน 20 เหรียญจำได้ถูกมาก
อืม
แต่ว่ามันให้ตลับเล็ก แล้วก็มีไฮไลท์ที่เป็นเนื้อจิ้มจุ่มด้วย แต่ว่าอันนั้นน่ะ
ใช่
คือชีซื้อไม่ทันเสียดายมาก แล้วก็โชคดีมากที่มีโอกาสที่ Becca เขาได้ให้มาด้วยนะคะในกระเป๋า
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าสนใจ แต่พูดตรงๆว่ายังไม่ได้ลองนะคะ แต่ว่าเขาลองพวกเราที่เคาน์เตอร์กันแล้วเนาะ แล้วก็ฉ่ำมาก
อืม
หน้าแน่นเลยแหละ
ใช่มันจะพอลงไปแล้วมันจะรู้สึกว่าคือถ่ายรูปมาก็มีแสงเงาตกกระทบแล้ว
อืม
ใช่มันเงาแบบเงาดีงามมาก
อะ
คือเม็ด glitter เขาเนาะมันชัดมันทาลงไปในผิวแล้วมันแบบมันพุ่งอ่ะอืม
นะคะแล้วที่สำคัญคือที่จิ๋วชอบของเบคก้าเนี่ยจิ๋วรู้สึกว่าของเบคก้าเนี่ยน่าสนใจอะเป็นเพราะว่าเขามีหลายสี
อืม
ใช่เอ้ย
อืม
นี่พวกเราหยิบมาเหมือนกันหมดเลย
ใช่นี่ไง
นั่นน่ะสิ
แบบไม่ได้ตั้งใจไม่รู้เลย
เราหยิบมา
อืม
แต่ว่าเป็นคนละสีใช่ไหม
อืม ของอาพี่น่าจะเป็นสีเดียวของอาชีนะใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ แต่ของพี่จิ๋วอันเนี้ยเป็นสีใหสีใหม่ที่เขาบอกเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเป็นสี pearl
ไหมออกทองหน่อย อืม ใช่
ใช่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แต่ถามว่า อุ้ยเราเป็นคนเอเชียแล้วเราจะใช้ได้ไหมใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าต้องเบามือนิดนึง
อืม
ไม่อย่างนั้นคือน่าจะแบบขาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่อันนี้ชีพูดอยากพูดให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่าอย่างตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับของ
ใช่
Hourglass คือ Hourglass เนี่ยมันจะให้ความที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
ความแบบ พุ่งระดับ10ดีกว่าแต่ Hourglass คือ
อืม
ใช่
ระดับ5ประมาณนั้น
อืม
ใช่ มันไม่ได้เหมือนกัน ใครที่บอกว่าเหมือนกันอ่ะ จริงๆมันไม่ใช่เนาะ
ใช่
Hourglass มันจะเหมือนแบบปัด ให้มัน finish ทั่วหน้า
ทั่วหน้า
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือต้องอย่าทั่ว
อืม
เน้นไปที่จุด
หน้า ต้องเน้น เป็นจุด
อันนี้มันจะคล้ายๆกับ Tom Ford ที่เจมี
อ่า
เดี๋ยวเจหยิบก่อนอันนี้เป็น Tom Ford ที่เป็นเหมือน
เจ๊เตรียม ตัว
Duo Illuminating นะคะคล้ายๆกัน
ของเมื่อต้นปีป่ะคะ
ใช่มาต้นปี
ตัวนี้นี่คือชิกะจะแบบว่าชิคิดจะโดนนานมากแล้วตัวนี้แต่คือด้วยความที่ราคาด้วยแหละ
อืม อะไรนะ
<laughs> ราคา
เนาะ
เราต้องลืมมันไปเราต้องแบบเออเราหูลับตาไปเราหูลับ
อ๋อลืมไป เราคุณตาโอเค
เออหลับหูหลับตา
ตาไปเออเราหูลับตาไปโอเคอันนี้เจ๊ต้องโดนอย่างงี้
อืม
พี่ว่ามันคล้ายๆกันถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอันนี้มันจะออกขาวกว่านิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็อันนี้
แล้วก็ส่วนสีข้างล่างใช่ไหม
ใช่สีข้างล่างจะคล้ายกันแต่อันนี้จะชมพูกว่าหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปเคาน์เตอร์ Tom Ford เขาก็จะพูดว่าอันเนี้ยใช้กลางวันอันเนี้ยใช้กลางคืน
อ
แต่เจ๊ก็ใช้มันทั้งสองอัน
ื ม
ใช้มันทั้งสอง
อืม
เออทั้งสองอันเพราะเราต้องการความ
อัน
glow เจ๊ชอบความ glow ความวาวความพุ่งอย่างเงี้ยอันเนี้ยเจ๊ชอบใช้ตรงปลายจมูกตรงนี้
อืม
วนๆหน่อยให้ดูแบบเกาหลีเกาหลี
อืม
ค่ะ
ดังพุ่งเนาะ
ใช่แต่อันเนี้ยพอปัดตรงข้างแก้มอ่ะคือมันจะดีงามมากมันจะทำให้ blush ที่เราปัดอยู่มันแบบพุ่งออกมาอย่างงี้
มันพุ่ง
พุ่ง
เออ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่แบบอยากให้โหนกแบบดูเด่นชัดอย่างเงี้ย
มาพี่นัทขอลองสวอชหน่อย
ลองดูสวอชดูอันนี้มันจะออกชมพูกว่านิดนึง เจ๊ว่ามันดีเจ๊ว่ามันดี
สวอชคิด
วันที่เราไปที่เคาน์เตอร์รู้สึกเขาพูดว่าเม็ด glitter ของเขาเป็นเม็ดที่ทำมาจาก pearl เนาะเหมือนกับว่าเป็น pearl ผสมด้วยอะ
ซึ่งมันละเอียดแบบละเอียดมากจริง
คือรู้สึกว่าของไอ้ Becca เนี่ยมันจะออกเหลืองกว่า
อืม อืม
ๆใช่
ส่วนของไอ้เนี่ย Tom Ford
Tom Ford จะออก
Tom Ford
มันจะออก
แดงแดงชมพู
ออกแดงๆ
แดงๆ
ชมพูกว่า
ชมพูจริงๆเราก็ใช้แทนกันได้
อืม อือหือใช่ค่ะ
ใช่ถือว่ามันเหมาะกับสาวไทยทั้งสองสีอะแหละ
อืม อืม
ใช่
แต่
ถือว่า
ใช้ได้
ถ้าเกิด
คนผิวเข้มใช้ได้นะ
แต่ถ้าเกิดยังไงก็มีทั้งคู่ก็ดี
ใช่ค่ะ
อืม
เออ <laughs> ก็ดี
เพราะว่ามันก็ไม่เหมือนกันไง
จะบอกว่าเวลาซื้อเนี่ย
อ่า
อย่าไปนับเงิน
อย่าไปนับอย่าไปนับเราต้อง
ถามว่าเอ้ยทำไมเครื่องสำอางเยอะจัง ก็ไม่ได้นับไงแต่ถ้า
ไม่ได้นับ
เออ
นับอ่ะจะแบบจะเริ่มหน่อยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ได้ข่าวว่าตอนนี้เครื่องสำอางห้องพี่จิ๋วเนี่ยทะลุออกมาข้างนอกแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ทะลุแล้ว
มันแค่ไม่มีที่วาง
อ๋
อ๋อ
นะ
อ
ไปตัวต่อไปกันดีกว่านะคะ
มาค่ะ
ตัว
เข้า
มา
ต่อไปที่ให้พี่นัทก่อนละกัน
ตัวเนาะ
พี่นัทว่าอันไหนน่าสนใจ
อย่างแรกเลยจะหยิบมาเลยอันนี้เป็นเหมือนเขาบอกเป็น detox mask overnight detox mask ของมือของ
ของเล็บ
เล็บใช่
อืม
คือสำหรับคนทำเล็บคือเจ๊ก็เป็นคนชอบทำเล็บแล้วเวลาเราไปทำเล็บเจลหรือว่าทาสีบ่อยๆอ่ะผนังเล็บเนื้อเล็บมันจะแห้งอันเนี้ยเขาบอกว่าใช่หน้าเล็บใช่มันจะแห้งอันนี้เขาเหมือนกับว่ามาร์กเอาไว้เราล้างเล็บเสร็จใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเล็บหน้าเล็บเราจะแห้งๆเราก็ทาทิ้งไว้ตอนกลางคืนตอนเช้ามาเรา
ค่ะ หน้าเล็บใช่ไหม
อืม
ก็ทาเล็บมันจะทำให้เหมือนกับว่าสีมันกลืนได้ดีขึ้นแล้วก็ติดทนนานขึ้นอันนี้เจ๊เปียงไม่ได้ลองแต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าลองเพราะว่าการที่หน้าเล็บเราผิวมันแห้งๆมันจะลอกออกมาเป็นแผ่นๆเคยปะ
อืม
อ๋อ
เวลาทำเล็บมากๆอ่ะ หน้าเล็บออกมาเป็นแผ่นๆเป็นชั้นๆเลยนะ
คือถ้าเกิดว่าให้พูดง่ายๆก็เหมือนถ้าเกิดเทียบกับหนังหน้าของเราเนี่ยก็คือต้อง
โอ้
ใช่
ทาครีมตอนก่อนนอน
มีบำรุงบ้าง
ใช่ใช่อันนี้ก็มี
เออ
overnight อย่าง
จิ๋วว่ามัน
ค่ะ
นี้
น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ
ชอบทำเล็บ
อืม
เล็บอ่อนง่ายอ่ะคือเล็บไม่ค่อยแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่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 ทำเล็บบ่อยๆอ่ะเออมันจะเป็นเจ๊เคยมีช่วงหนึ่งลอกออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลย
อุ
โอ
ลอกออกมาเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ
้ย
้
อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าลองเออ
เออก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาสามารถแก้ปัญหาให้ได้ในอีกส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
ของเราเนาะ
อืมอ่ะโอเค
ใช่ค่ะ
ต่อไปของจิ๋วก็จิ๋วรู้สึกว่ายี่ห้อเนี้ยตอนแรกเดินผ่านก็แบบเอ๊ะ
ไหนดี
Nudestix Nudestix คืออะไรแต่คราวนี้พอมาเปิดดูมันน่าสนใจจริงๆเพราะว่า
อื ม
อ่า
คือเหมือนผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเป็นแท่งหมดเลย
อืมผลิตภัณฑ์จะเป็นแท่งเหรอ
ใช่ผลิตภัณฑ์จะเป็นแท่งหมดเลย
คือวันนั้นน่ะชี คือชีรู้สึกเสียใจมากเพราะว่าเราอะ
ไม่ได้เข้าไป
เราไม่ได้เข้าแต่เราแวบแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของเขามาเอง
เออเข้ามาเอง
เออเขามาเองเสียใจมาก
Hourglass ก็มาเองนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
Becca ก็เป็นอะไรนะ
เป็น Stylist Director
ใช่ที่จิ๋วได้มานะคะ
ใช่
ก็จะมี concealer pencil นะคะก็จะเป็น
อืม
lip concealer ก็คือเอาไว้ทาปากก่อนที่จะทาลิปสติกนะ
อืม
อืม
คะสำหรับใครที่มีสีปากที่ค่อนข้างชัด
อืม
แล้วอยากจะทาสีอ่อนลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ใช้ตัวนี้
นะว่านี่น่าสนใจเพราะว่าพี่เป็นคนปากแดงมากเพราะฉะนั้นเวลาปากแดงอยากจะทาปากส้มอย่างเงี้ยคือมันไม่ส้มอ่ะมัน
อืม เออมัน
หา
จะออก
ก็จะติด
ยาก
แดงตลอดเออมันจะติดแดงหรือจะทาม่วงอย่างเงี้ยไม่ได้เลยมันก็จะออกเป็นม่วงแดงแล้วสีมันตุ่นๆน่ะก็เลยต้องพึ่งอะไรพวกเนี้ย
แดงอ่ะ
พี่นัทแต่ดีแล้วนะดีกว่าปากดำนะหนูว่าปากดำใช่
เออ
จริงเหรอ
ไม่บางคนคือเขาแบบมันดันมีเมลานินตรงนั้นน่ะนึกออก
อืม
อ้าวเมลานินเหรอ
ไหม
อีกอย่างหนึ่ง
เออ
ใช่
ที่ชีชอบคือมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
มีกบเหลามาให้
เนี่ย มีกบเหลาน่ารักดีแล้วก็เหมือนตัวต่ออันเนี้ย
อ๋อเวลามันทู่แล้วอย่าง
ก็สามารถ
ใช่
งี้ใช่ไหม
เหมือนมันกุดๆแล้วก็ต่อแล้วก็วาดง่าย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ ซึ่งที่จิ๋วเคยใช้ลิปคอนซีลเลอร์เนี่ย
อืม
จิ๋วเคยใช้ยี่ห้ออื่นมา แล้วคราวนี้เนี่ยจิ๋วรู้สึกว่ามันแห้งเกินไป
อืม อืม
แต่เนี้ยด้วยเนื้อเขาอ่ะเวลาเราเขียนลงอ่ะมัน smooth มาก
อืม
แล้วพอเราเกลี่ย
อืม
คือมันก็ยังอยู่นะ มันไม่ได้แบบหายกลืนไป
อืม อืม
แปล
อืม
อืม
ว่ามันลงก่อนลิปสติกแล้วมันน่าจะแบบทนอ่ะ
อืม อืมอืมมันทำให้ลิปสติกทนนานอะไร
อืม
มันไม่ได้แบบว่าทำให้เนื้อมันกลืนหรือเนื้อมันทับถมกันแบบกลืนกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้ปะ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าคือไม่ mix กับสีปากที่เราจะทาอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าโอเค
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็คือแบบอันนี้เป็น Lip and Cheek Lip
แบบสี อ๋อ
เฮ้ยยังไง
and Cheek
ทา
น่ะอะยัง
Pencil
แก้มได
ไงน่ะ
้
แก้มก็ได้ปากก็ได้คือเนื้อเขาแบบเนื้อแบบนุ่มลื่นมากอ่ะ
สีสวยมาก
ใช่
อืมอืม
มันเป็นเนื้ออะไรเนื้อซาตินปะคะ
น่าจะออกซาตินนะอืม
อืม
คือสีสวยอ่ะคือเกลี่ยก็ได้หรือว่าจะทาแบบเต็มเต็มปากก็ได้
เฮ้ยจริงทาแก้มสวยนะสีอย่างเงี้ย
ใช่ใช่สีตุ่นตุ่น
ใช่
เออตุ่นๆนะ
มันจะดูแบบธรรมชาติฉ่ำฉ่ำฉ่ำแดด
ใช่เหมือนแบบอาบแดดเบาๆตื่นมาเป็นงี้
ใช่ ซึ่งยี่ ใช่ค่ะ ซึ่งยี่ห้อเนี้ยนอกจากเขาจะทำ
อืม
lip pencil แล้วเนี่ยเขาก็ทำอายแชโดว์
อืม อืม อืม
เออใช่ของพี่ชี
ใช่ไหมที่เอาไว้ทำ smoky eye
ได้อืม
อืมอืม
ใช่ก็คือเหมือนผลิตภัณฑ์เขาแบบเป็นแท่งกันหมดเลย
อืม
เออพกง่ายดีจิวรู้สึกอย่างนั้นนะ
เป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้
อืมแล้วเจ๊ว่า packaging เขาอะน่ารักเปิดมาเป็นกระจก
เอ้ยเพิ่งเห็นว่ามันมี
มีกระจก
เอ้า
กระจก
อุ้ยอุ้ย
เพิ่งใช่เพิ่ง
ตอนแรก
อุ้ย
เห็นเหมือนกัน
ไม่รู้ เอ้ยตอนแรกไม่รู้
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เป็นกระจกเออ
เฮ้ยดีงามแล้วเราก็จะส่อง
เดี๋ยว
แล้วเจ๊ว่าสำคัญมากนะสำหรับ
ทั้งรายการแล้วล่ะค่ะ
กบเหลาดินสอ เพราะว่าอย่างสมมติเรามี lip liner
อืม
ค่ะ
หรือว่าที่เขียนตาเราไปใช้กบอื่นนะมันกินเนื้อ
ใช
มันเป่ลือง
กบที่เหลาดินสออ่ะมันไม่โอเค
ไม่คุ้มค่าใช่มันเปลือง มันเปลืองเพราะฉะนั้น
ควรจะซื้อจริงควรจะซื้อสำหรับคนที่แบบจะ
อืม
รวมไปถึงพวก lip liner อะไรต่างๆด้วยเนาะ
ใช
ใช่ใช่หรือว่าใครที่ใช้แบบไอ้อายแชโดว์ของ
่
Charlotte Tilbury ที่มันเป็นแท่งๆอ่ะเอาไปเหลาด้วยกันได้
อ่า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  อ่า
อื
ใช่ เพราะมันจะไม่กินเนื้อไง
ม
ก็จะไม่เปลืองสินทรัพย์
เขาผลิตมาเพื่อกันและกัน
ใช่แล้วอ่ะ
เพื่อกันและกันมาต่อกันของชีเลยนะคะอันนี้เนี่ยขอมาพูดถึงในส่วนของผมบ้างเพราะว่า
อืม อืม
อย่างตอนนี้เนี่ยชีทำสีผมหนักมากนะคะแล้วก็ผม
หนักมากจริง
<laughs>
แห้งมากคือพี่จิ๋วจะรู้เลยว่าแบบพอทำสีผมมาผมมันแห้ง
หอมแม่งมาก ใช่ใช่
แล้ว
ๆโดยเฉพาะผมเทาเนาะ
แต่เจ๊ชอบผมแห้งๆนะมันอยู่ทรงเออ
ทำไมมันดูไม่มันดีใช่ป่ะ ไม่แต่แบบบางทีมันดูแห้งเสียไง
อ๋
ซึ่งอันนี้เนี่ย
อ
อืม
ชีดูแล้วมันก็น่าสนใจแต่ว่าพวกนี้เนี่ยยังไม่เคยลองแต่ว่า
อืม
คือรู้สึกว่ามันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็น pre shampoo ใช่ไหมพี่นัทอันนี้นี่ก็คือแบบว่าลงสำหรับก่อนที่จะสระผม
อืม อืม
ก็คือเขาบอกว่าให้ใช้ตอนที่มือเราแบบหมาดๆอะค่ะแต่ผมแห้งนะแล้วก็บีบลงไปแล้วก็ชโลมไว้ประมาณ
อืม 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 อืม
5-15 นาทีหลังจากนั้นก็ไปสระผมได้เลยคิดว่ามันแปลกดีอะ
อืม
น่าจะชโลมเฉพาะปลายผมไหม
อืม
ใช่ใช่
อืมอืมเพราะว่าถ้าโคนผมเรามันเวทเวทหน่อยอ่ะมันจะดูเหมือนเราไม่สระ
มันก็ไม่ติด
มันจะไม่ดีเขาบอกว่ามันจะทำให้เกล็ดผมไม่ค่อยดี
ผมอ่ะนึกออกปะเหมือนเราไม่สระ ใช่เอาเป็นปลายดีกว่า
ก็ถ้าลองแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอก
ใช่
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาตักพี่นัทบ้างพี่นัทเห็นอย่างแรกเลยเปิดกระเป๋ามาเห็นแปรงจ้ะเห็น
มันเด่นมาก
กรีดกรีดใช่ไหม
แปรงนะ กรี๊ดมากคือมันเป็นแปรง contour
คือชอบที่มันปิดไว้อย่างเงี้ย
อืม เออมันดูสะอาด
มีที่
ดู
เนาะเออดู
ปิดอ่ะ
สะอาด
สะอาดแล้วก็ดูแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สกปรกต่อสิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ชอบแปรงอันนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาไว้สำหรับ contour ช่วงแก้มอย่างเงี้ยแล้วพี่เป็นพวกบ้าไฮไลท์บ้า
อืม
contour อย่างเงี้ยมันเหมือนบางทีใช่มันเหมาะแล้วมันพอดีแก้มเราพอดีตรงเนี้ย
เหมาะ
อืมมันโค้งรับแบบ
พอดีสองข้าง
ใช่
รูปทรงของ
ใช่ใช่
นี่อันถ้าดูอย่างนี้คือมันตรงเนี้ยมันจะโค้งรับกับโหนก
หน้า
อืม
แก้มของเรา
ใช่
ใช่ไหมคะ
เราไม่ต้องคอยแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาจะทาต้องแบบ
อืมต้องแบบ
ดุดปากนิดนึงดุดปากอย่างเงี้ย
เออ
ทำหน้าไปตามรูปแปรงแต่อันนี้
ไม่ต้องเออ
เข้าอยู่แล้ว
คือมันให้เลย
เออ
เข้ามุมได้เลย
เข้ามุมนะเวลาเราไปแต่งหน้าตามร้านอาหารเนี่ยเราก็ไม่ต้องดุบเราอายเขา
แต่งหน้าตามร้านอาหาร
แต่งหน้าตามนั้นมาเออ
อย่างเงี้ย <laughs> เราก็ต้องมีแกแอบเติมหน้านิดนึงอย่างเงี้ยเออที่ว่าเนี้ยน่าสนใจแล้วก็ขนเขาค่อนข้างนิ่ม
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็แอบลองแบบสวอตกับสีที่อยู่ที่บ้านอะที่เป็น contour ให้มันดูดสีค่อนข้างดี
อืม แต่เขาบอกนะว่าแปรงของ Sephora ดีมากหลายตัวเลย
อืม
แต่เอาจริงๆก็ราคาแอบสูงอยู่นิดนึง
ราคาสูงหนูก็เลยไม่ยังไม่ได้
อ่าใช่
แต่ว่าจิ๋วก็ว่ามันก็ดีตรงที่
ซื้อ
อืม
แบบเขาไม่ได้ขายเป็นเซต
เนี่ย
มัน
หมด
นิ่ม
คุ้มคือแปรงอย่างเงี้ยอืม
เราเลือกซื้อเฉพาะที่เราใช้ได้
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยเบอร์นี้เป็นเบอร์77เดี๋ยว
ใช้ได้นานมาก อืม
เล็กสวย
คิดว่าน่าจะ
77
จ้ะ
เข้ามาเล็กสวยจ้ะอีกอันนึงเป็นแปรงที่สำหรับลง full coverage airbrush เขาบอกว่าลงกับ foundation ได้เคยได้ยินพวก airbrush ไหมที่เขาบอกว่าเวลาลงมันจะเนียนเป็นฝั่งของฝั่ง
หูใหญ่มาก
อืม
ตะวันตกมันจะเหมือนกับว่าลงแล้วมันใช่ตัวฉีดแต่อันเนี้ยมันเป็นชื่อรุ่นคือ
ตัวฉีดใช่ไหมฉีดลงหน้า
full coverage airbrush คือพี่คิดว่ามันน่าจะทำให้แบบมันลงกับรูขุมขนได้ดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องลองอันเนี้ยต้องลองอยากจะแบบดูหน้าเนียนเป็นแบบ porcelain อะแบบ
อ่
เอ้ย
เป็นสาวแบบฝรั่งเศสนิดๆอย่างเงี้ยไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองดูอันนี้เบอร์53
า ค่ะ
อ่ะ
นะคะโอเคประมาณนี้เขาก็จะมาด้วยปอกใสอย่างเงี้ย
อืมก็
คือชอบ
เวลาแบบ
ดูสะอาดอีกแล้วอ่ะ
ปอกอ่ะชอบปอกนางจริงๆเพราะว่าบางทีพวกของที่ลงรองพื้นอย่างเงี้ยมันเป็นเนื้อครีมแล้วเหมือน มันจับฝุ่นใช
มันจับกับฝุ่นง่าย
ใช่แล้วพี่ว่าเวลาเราล้างอะคือเวลาล้างเนี่ยพอเราล้างกับมือเสร็จใช่ไหมเราจะตากเนี่ยบางทีบางแปรงมันเสียทรงคือสามารถเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันกลับว่าระเหยของมันเองได้มันทำให้มันแห้งอะแล้วมันก็จะดูตามทรงของมันเออนะคะโอเค
่ อืม เออดี ดีงาม เป็นทริคของนาง
ถือว่าเป็นอะไรที่ดี
ใช่ของนาง
ก็ยังไม่ได้มียี่ห้อไหนที่ทำปลอกออกมาอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะเป็นตัวเลือกที่ดี
ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ
อ่ะ
ต่อมาของ Sephora อีกอันหนึ่งที่จิวรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ
อืม
นั่นก็คือนี่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะซึ่งคอนซีลเลอร์ของเขาเนี่ย
อืม
ตอนแรกเราก็แบบแพ็กเกจก็ธรรมดา ธรรมดา
อืม
อืม
ทั่วไป แต่ว่าพอลองเนื้อจิวรู้สึกว่าเนื้อมันแบบใกล้เคียงกับ NARS มากเลยอะน้องอาชีลองไหม
อ๋อตัวนาที่โด่งดังเนาะ
ที่ชีชอบใช
ใช่ creamy concealer ค่ะจิวก็ใช้ในคลิปอยู่นะเนื้อ
่
อืม
ใกล้เคียงกันเลย ซึ่งจิวเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมาก แล้วต้องบอกเลยว่า
โอ้
คอนซีลเลอร์เนื้อแบบบางๆ เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
อืมอืม
อ๋อคือ
คือนอกจากมีริ้วรอยแล้วยังใต้ตาคล้ำด้วยไง
แต่ว่าอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแนะนำให้ลงทีละข้างเพราะว่ามัน
อืม
ใช่
แห้งเร็วนิดนึง
ใช่ค่ะ
อืมอืมแต่พี่ว่าสีมันออกขาวนะ
ใช่ใช่สีที่จิ๋วใช่ปะ
ใช่ไหม
ใช่สีจิ๋ว
ใช่ถ้าบางคนสีเข้มมาเอาไปทำไฮไลท์ก็ได้
ใช
มันก็จะเป็น่เนื้อ matte matte เป็นแบบ
ใช่
strobing แบบฝรั่งอ่ะเออ
ถูกค่ะ
สตรอเบอรี่
พี่เห็นเขาฮิตกันช่วงนี้
พี่นัทก็ใช้สีนี้ได้นะ
ใช่ใช่
ใช่ พี่ว่า Sephora จัดกระเป๋ามาให้เราครั้งเนี้ยเขาทำการบ้านมาดีพี่ว่าเขาเลือกสีได้แบบ
เออ สีโทนกลาง
ใช่โทนกลางที่ทุกคนใช้ได้นะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเคต่อมาของชีเลยแล้วกันค่ะตัวนี้เนี่ยเป็น palette ของ Stila นะคะซึ่งเป็น
อืม
lip palette เอาจริงแล้ว lip palette เนี่ยถามว่าผู้หญิงทุกคนน่าจะต้องมีติดโต๊ะเครื่องสำอางแต่ว่าไม่เคยลองใช้เลยแล้วส่วนมากเราก็จะละเลยด้วยแหละเพราะกลัวว่ามันจะเลอะมันจะอะไรแต่
อืม
มันจะไม่
ว่า
มันจะแบบ
สวยไง
ใช
หน้า
เออ่
มันจะเละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่า
ขี้เกียจมาล้างแปรงอีก
แต่ตัวนี้คือชีคิดว่ามันน่าสนใจดีนะเพราะว่ามันมีสีให้เลือกแบบเยอะดีแล้วก็แบบ คือไม่เคยมีที่มันเป็น lip palette แบบนี้ก็เลยคิดว่าอยากลองอยากลอง
อืม
อืม
จริงๆ
อืม
เออเดี๋ยวลอง
ใช่แล้วจะบอกว่า
ชี้ว่าสีไหนแบบโดนใจสุดใน palette
เนื้อดีกว่า ชีชอบสีนี้นะสีประมาณนี้สีที่สอง
อืม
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 จะเป็นสีนูดส้มๆนิดนึง
สีที่สอง จิ๋วนี่มาเลยค่ะ สีแรกค่ะ
โอ้พี่ก็ชอบสีเดียวกับจิ๋วนะเออ
จริงเหรอ ไหนขอลองทาหน่อย
โอ้กล้า
พี่เป็น
เป็นจิ๋วจิ๋วยังไม่กล้าแตะอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ lip palette มันจะมาแบบเนื้อเนียนๆการที่เรา
อืมอืม
เอาเรียกว่าอะไรนะพู่กันลงไปแตะมันแบบ
อ่า
อ๋อแต่ว่า
มันเสียทรง
เนื้อมันจะไม่ matte ด้วยความที่มันเป็น lip palette มันจะเป็นเนื้อแบบ
อืมอืม
ครีมครีม
ครีมมี่นิดๆอืม
ใช่ creamy นิดๆทาง่ายดีชีว่ามันเหมาะกับการที่แบบทาเติมระหว่างวันมากกว่าเพราะว่าอย่างชีเป็นคนปากคล้ำมากมันจะกลบสีปากได้ไม่มิด
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ถัดไปของพี่นันละกันพี่มาพูดถึง skincare ละกัน
อือหือ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แบบอยากลองนะคะเห็นเขาฮิตกันช่วงนี้อากาศหนาวแล้วก็ฝรั่งเขามีพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ oil เคยได้ยินไหมเอา oil ทาหน้าใช่อันนี้เป็น
ออยทาหน้า
wine oil
เฮ้ยน่าสนใจแพ็กเกจนางน่ารักจัง
ของอาโคนาซึ่ง เออน่ารักแล้วกลิ่นแบบกลิ่นสปามากอะ
ใช่
อ่ะให้ลองดมกลิ่นแบบสปา
อันนี้คือทาอะไรคะพี่นัททาหน้า
คือพี่คิดว่ามันน่าจะใช้มาด้วยกันอันนี้เป็นที่ขัดหน้าเป็น
กลิ่นดีอ่ะ
scrub นะคะกลิ่นแคนเบอรี่คือเนื้อ
อืม
scrub เขาเนี่ยแบบเนียนไปกับหน้าอย่างเงี้ยเอ
อุ้ย
อื ม
เป็นสีนี้เลยแล้วก็ขัดเสร็จพี่ว่าพอหน้าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเอา
อ่ะ
dead skin ออกไปหมดแล้วอะแล้วพี่ว่าใส่ oil เนี่ยจะทำให้หน้านุ่ม
เอ
หน้ามันจะนุ่ม
คือเหมือน
อ
ขึ้นก่อนนอน
แบบใช้ควบคู่กัน
เฮ้ยอันนี้ชีอยากใช้ชอบ
ใช่ เอออันเนี้ยก็คือ drop ได้
เออนี่น่าลองนี่น่าลอง
อืม
drop ว่าประมาณหนึ่งพอเราล้างเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เอาเนี้ยใส่เข้าไปแล้วพี่ว่าผิวเราจริงๆคนผิวมันน่ะก็ควรใช้ oil นะคือการปรับผิวให้มันสมดุลน่ะเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
อืมสำคัญมาก
อืม
เพราะว่าคือคนผิวมันส่วนใหญ่อะชอบคิดว่าเอ้ยฉันต้องทำให้หน้าแห้งฉันต้อง
จริงๆอืม อืม
ใช
ทำให้หน้า matte ฉัน่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับ
อืมอืม อืม
หน้ามันแล้วก็ต้องทำให้หน้าแห้งตลอดเวลาซึ่งจริงๆอะจิ๋วว่ามันเป็นการแบบยิ่งทำให้หน้ามันอะเพราะว่ายิ่งเราแห้งเท่าไหร่ร่างกายเราก็จะผลิตน้ำมันออก
อืม อืม ใช่ ถูก
ใช
มามากกว่าเดิม
ต้อง ยัง่ไม่พอหน้าแห้งนี่ริ้วรอยมาเร็วนะ
ใช่
มาเร็วเลยมากันหืม
นี่ก็หน้าแห้งนี่ก็หน้าแห้งนี่ก็หน้าแห้ง
มาพี่ก็หน้าแห้งพี่ก็หน้าแห้งแล้ว
แห้ง บอกเลยว่า28ขึ้นไปเนี่ยรู้สึกเลย
พี่ชโลมแบบก่อนนอนนี่คือหน้าเงาไปหมดอะเออ
อืมเออเหมือนกันเหมือนกันแต่ชีว่าดีนะเพราะว่าคนมองข้ามเยอะเวลาที่เราสครับผิวแล้วอะต้องบำรุงหน้ายิ่งหนักนะเพราะว่าเหมือนว่าหน้าของเราอะมันแบบ
เออ อืม อืม อืม
เซลล์ผิวมันออกไปแล้วอะใช่
ใช่
อืม
ไหม
ค่ะ
อืม
อย่างชีเองเนี่ยคือจะมองข้ามไงจะใช้แบบพวกมาร์คแผ่นโปะเข้าไปเลยหลังสครับแต่ว่าถ้ามีอันนี้
อืมอืมอืม
oil ชีว่ามันน่าสนใจดีนะแล้วก็คิดว่าจะลอง
อืม อืมแน่นอน
เออ
แล้วก็จิ๋วว่ามันน่าจะซึมลงได้ง่ายด้วยวิธีการนวดของเรานวดหน้า
พี่ว่าอันเนี้ยน่าสนใจ ใช่แล้วกลิ่นนะ
อืม
กดจุดอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เราแบบหายเครียดอะ relax เออ
ผ่อนคลาย
กินผ่อนคลาย
แล้วก็นวดนวดตามจุดอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูคลิปตาม YouTube ที่เขานวดกันนะจากจุดนี้จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่
อา ใช่
เออ
ว่ามันโอเค
ใช่
นวดให้แฟนก็ได้นะ เบา
ดีอ่ะต่อมานะคะอันนี้ดีกว่าดูแล้วน่ารักดี
ๆอืม อืม
มุ้งมิง
อันนี้เป็นของ Sephora เลยนะคือจะบอกว่าตอนที่เดินเข้าไปที่บูธเขาอะก็แบบเอ๊ะอะไรอะทำไมมันเป็นรูปหัวใจอะไร
น่ารักเนาะ
อืม
วาเลนไทน์เหรอ
อย่างเงี้ย แล้วแบบช่วงที่เราถ่ายเนี่ยเป็นช่วงที่ใกล้วาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
ขออนุญาตแกะเลยละกันแล้วเราก็จะแบบเอ้ยอะไรวาเลนไทน์
เฮ้ยระวังระวังโปรยอุ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักอันนี้คือยังไงอะคือยังไงอะพี่จิ๊บเอาไปใส่ในแบบอาบน้ำเห
มันมีกลิ่นปะ
มี
รอ
เฮ้ย
กลิ่นค่ะ
หรือยังไง
มีกลิ่นมีกลิ่นเป็นกลิ่นหอมหอม
ใช่แล้วมันจะเป็นกลิ่นหอมๆเย็นๆด้วย
อุ้ย
กลิ่นแบบ
คือเหมือนเอาไว้ใส่ในอ่างอาบน้ำค่ะ
อืม อ๋อเหมือนรอแฟนกลับบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้
เอ้
เอ
ย
ย
อ
เอ้
อะไรอย่าง
เดี๋ยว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 
ย
งั้น
ได้ข่าวได้ข่าวได้ข่าวใกล้จะเป็นเจ้าสาวแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ย โอ้ย
คือบอสเราใกล้จะเป็นเจ้าสาว
ไปโรยไปโรยไปโรยไว้
โอ้ย
แล้ว
ถึงเวลาละการละสมควรอายุ
อืม อันนี้มันก็จะแบบหอมแบบหอมเย็นๆไม่ได้แบบหอมเหมือนแป้งเด็กด้วยอะ
อืม มันมีช่วงหนึ่งเขาฮิตแบบฮิตอะไรนะโฟมบาสเนาะแล้วใส่อย่างนี้เข้าไปก็น่าจะแบบ
หอมเย็นๆแป้งเด็ก ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้พอใส่ลงอ่างน้ำก็จะดูน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเอามาติดตาด้วยอ่ะเนี่ย
แต่พี่ว่ากลิ่นมันติดตัวนะ
เดี๋ยวนะเอามาติดตาเลยเหรอมัน
ติดตา
ติดตาตาอย่างนี้เหรอ
เออ
เออก็ได้นะ
ติดวันวาเลนไทน์มุงมิง
แต่มันเป็นสบู่นะพี่
เออมันจะสิวขึ้นไหมหนูว่า
<laughs> อาชิ
เออนั่นดิเนี่ยชีลองแล้วเนี่ยถ้าชีสิวขึ้นก็รู้เรื่อง
อ่ะ อืม
อ๋อไม่ต้องสงสัยซะอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ
อันนี้ก็ดูน่าใช้ดีนะคะใช่
อืม
อืม
ใครที่แบบว่าอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศในอ่างอาบน้ำของตัวเองก็ลองไปดูนะเพราะว่าจิวรู้สึกว่าน่าจะมีหลายแบบเนาะ
อืม
ไม่น่าจะมีแค่แบบเดียวอะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็หอมดูน่าสนใจดีมันก็ถือว่าเป็นของเล่นใหม่ๆที่หลายๆคนอาจจะเบื่อเครื่องสำอางแล้วไงก็หันมาแบบเอ้ยผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำบ้างอะไร
อืม
เล่นคนเดียวเหรอหรือยังไง
อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ชวนแฟนมาเล่นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
เฮ้ยจริงๆมันเป็นอะไรที่มีความสุขนะชีรู้สึกแบบหลังๆมานี้ทำอะไรให้มันตัวเองดูมีความสุขเช่นแบบเปิดไฟให้มันดูโรแมนติกในห้องทั้งๆที่เราอยู่คน
ใช
อืมอืม
เดียว่มันรู้สึกมีความสุขขึ้นมาความสุขนิดนึงก็ยังดีเพราะว่าเราทำงานหนักมาก
อืมอืม อืมอืม
ใช่พอทำงานหนักมานะคะเราได้อยู่ในส่วนที่เราแบบชอบพอใจหรือว่ามีความสงบสำหรับตัวเองนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
มันจะเหมือน regen
ใช่
จุดเทียนนิดๆนะจุดเทียนนิดๆ
regen ใช่
อ่ะ
เออ
เอางี้มาถึงอย่างสุดท้ายตอนนี้ทุกคนมือเลอะเทอะกันไหมคะ
ใช่
เลอะเลยค่ะ
อ่ะ
นิดนึงค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่ชีหยิบมาพูดเลยคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้คือพี่จิ๋วมีแล้วใช่ไหม
ใช
แต่ว่าวันนั้นเราไปกันแล้วเราก็ไปยืนเล่นกันยืนเช็ดกัน3คนค่ะมันเหมือนว่า
่
อืม
เป็น
Makeup Eraser
เออ
ก็
เหมือนยางลบ
คือมันเหมือนเป็น
คือเป็นใช
อ่ะ
ใช่
่
เออ
เป็นผ้าที่มันแบบว่าใช้น้ำจุ่มแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกหมดเลยซึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นน่ะเขาลงให้เป็นแบบอายไลเนอร์เลยนะสีดำเฮ้ยมันออกจริงอ่ะ
อืม
ก็เลยอยากลอง
แต่วันนั้นนี่รู้สึกเป็นป้าเจ้าของโรงงานเขามาเองเลยนะ
ใช่
จริงเหรอ
เออใช่คนนั้นคือป้าเจ้าของโรงงานนะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรนะพี่นัทเขาบอกว่าที่ บ้านเขาอ่ะ
เออ
ทำ cotton อยู่แล้วปะหรือ poly
คาร์ตอนด้วยแล้วก็โพลิเมอร์ด้วยอืม
อืมใช้ได้2ด้านเลยป่ะคะ
ใช้สองด้านเลย
ด้านเดียว ตอนนี้นะคะก็หยดน้ำลงไปนิดนึงแล้วให้พอชุ่มๆนะคะมาลองเช็ดเลยไม่รู้จะเห็นไหมหลังมือของชีที่ทาไอ้ นี่อยู่ไฮไลท์ ออกว่า
ใช่นี่มันแบบพิเศษอ่ะ
เกลี้ยงเลยอ่ะเกลี้ยงเลย
ใช่
เกลี้ยงเลยชีว่ามันเหมาะกับการที่จะพกไปแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้นะอ่ะลองดู
อ่า
โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องพกเครื่องที่ล้างเครื่องสำอางแบบให้มันเยอะแยะเนาะ
ไม่แล้ววันนั้นป้าที่เป็นป้าเจ้าของโรงงานอ่ะเขาบอกว่าทำความสะอาดง่ายมากนะเอาไปซักแล้วก็ตากให้แห้งเอามาใช้ต่อได้
ใช่
ซักยังไงเออซักยังไงพี่นัท
ก็คือซักเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาพวก
สบู่
น้ำยาที่ซักผ้าเด็กอ่ะ
อ
อ๋อ
เอื
ม
อซักเออแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปตากให้แห้งแล้วเอามาใช้อีกทีได้อย่างนี้
อืม
นี่ไงอันนี้จะมีแบบรอยอายไลเนอร์นิดนึง
อืม เฮ้ยมันดีพี่ว่ามันเป็น
วิมันออกนะ
ออกออกออก
วัสดุพิเศษที่เขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยเราให้ง่ายขึ้นอืม
อืม อย่างอันนี้เนี่ยชีแนะนำว่าใช้ในวันที่เราแต่งหน้าไม่หนักดีกว่าเพราะว่ายังไงมันก็ความรู้สึกของผู้หญิงอะกลัวมันจะล้างออกไม่หมดคือเข้าใจนะฉะนั้นชี
อืมอืมอืม
ใช
ว่าใช้ในวันที่แบบลงหน้าไม่เยอะอาจจะลงไม่ได้ลงรองพื้นเนาะ
่
อืม
ลงเป็นแบบแค่แป้งฝุ่นแป้งพับอะไรเงี้ยเอาอยู่
อืม
เฮ้ยแต่เช็ดแล้วมันนุ่มดีนะ
ใช่
อืมนุ่มนุ่ม
ใช่ค่ะคือผ้าเขาจะนุ่มมากแล้วคราวนี้เนี่ยจิวรู้สึกว่ายังไงซะเวลาที่จิวใช้ตอนนั้นอะจิวก็ล้างโฟมล้างหน้าเหมือนเดิมนะ
เออ อืม อืม ต้องล้างนะต้องล้างนะ
อืมต้องล้างต้องล้าง
คือด้วยความที่แบบมันติดอะว่าเราอะรู้สึกว่าเราแต่งหน้ามาเยอะเราแต่งหน้ามาหนักเนี่ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเอาไม่อยู่
เออ อืม อืม
แต่คืออย่างที่อาชีบอก
อืม
ถ้าเบาๆก็น่าจะอยู่อะ
ใช่
อืมน่าจะอยู่แล้วก็
กลัวสิวไงกลัว
เหมือนกัน
อืม
สำคัญนะคะล้างหน้าสำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ น่าสนใจแล้วก็น่าลองใช้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้ว่าของแต่ละชิ้นอย่างเงี้ยเป็นยังไงก็ลองเข้าไปดูได้ที่
อืม
Sephora นะคะ
จ้ะ
ก็
sephora.co.th
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีออนไลน์แล้วเนาะ
ใช
ใช่
อ๋อ่
อย่างแบรนด์อะไรนะ Hourglass ป่ะหรือว่า Becca นะที่เขาจะมีขายแค่ออนไลน์อย่างเดียว
เบก้า
เมกาค่ะ
Becca จะมีแค่ออนไลน์
จะเริ่มต้นที่ออนไลน์ก่อน
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจตัวไหนก็ลองไปที่ช็อปหรือไม่ก็ลองเข้าเว็บไซต์ไปดูก่อนเนาะว่าเฮ้ยลองแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับพวกเราหรือเปล่าแล้วก็
อืม อืม
ใช่
มันน่าซื้อจริงๆหรือเปล่าเราค่อยซื้อนะคะยังไงก็มีสติในการใช้เงินด้วยนะคะสำหรับวันนี้เรา3 คน
สติยังไงสติหายังไงสติหายังไง
สติ
เราก็ยังหาไม่
เอ้ย
เออ ก็
เจอ
โอเคเรายังไม่มี
ยังหาไม่ได้
เพียง
สติ
จริง
แค่ว่าก็เป็นห่วง
นะคะเป็นห่วงถือว่าเป็นงานอดิเรกแล้วกันเนาะ
นะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็เป็นห่วง
ๆใช
เออเป็น
่
ใช่
งานอดิเรกไปโอเค
สำหรับวันนี้เรา3คนก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ Subscribe ด้วยค่ะ ggtk Cat Station ค่ะ และถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรอยากสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามอยู่ได้เลยใต้คลิปนี้นะคะอาชิฝากช่องตัวเองหน่อยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะก็ลองดูว่าเราสี่คนเนี่ยชอบผลิตภัณฑ์อะไรที่อยู่ในแบ็คกันบ้างก็เรามาพูดกันแบบหมดเปลือกกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามช่องของชีด้วยละกันค่ะ
ส่วนพี่นัทก็ขอฝากรายการของน้องๆลูกสาวทั้ง3คนวันนี้พี่แยไม่ได้มาเนาะ
ค่ะ
ฝากรายการเราด้วยนะคะคลิกสวยเป๊ะค่ะ
สวยเป๊ะ
ใช่ค่ะ Turn on Beauty
แล้วก็ใครอยากจะมาเขาเรียกว่าอะไร make over เนาะ
อืม
ติดต่อเข้ามาเลยใน inbox Facebook ของ Turn on Beauty นะคะเราจะเนรมิตให้หัวจดเท้านะ
ใช
ใช
พาไปช้อป่ปิ้ง่เราก็จะพาไปนะ
เออ
อยากไปที่ไหนล่ะต้องพาไปนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
บา
ะ
ย เฮ้ยอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำกันเถอะ
เจ๊ชอบนะ
Sugar.